ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรา
ก็แปลว่าช่วงเวลานี้ ในการที่ท่านมีอาหารอะไรดีๆนะมีสิ่งที่เป็นวิเศษวิเศษของท่านสำหรับในการที่จะบำรุงต้นอินทผลัมท่านก็จัดใส่เต็มที่ <laughs> ใช่ไหม <laughs> เข้าใจว่าอย่างนั้น นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะผู้ชมที่เคารพครับ หากว่าในสิ่งที่ท่านมีอยู่นั้น ยังมิพึงพอใจกับตัวท่านเองอยู่ กระผมเรียนท่านว่าผมแนะนำเพราะ ผมได้ใช้มาทดลองมา หลายปีแล้ว จนได้ผลสรุปเป็นที่ชัดเจนว่าดีแท้แน่เชียว ก็เลยได้มาบอกเรียนแนะนำให้กับท่านผู้ชมที่เคารพรักได้รับทราบกันไป เรื่องของเรื่องคือ เราได้ทำการทดสอบทดลองผลิตภัณฑ์ของเรา นะครับ นี่ สำหรับ คือจริงๆเนี่ยเป็นสูตรคู่ขนานกัน ระหว่างปาล์มน้ำมัน กับอินทผลัมนะตระกูลเดียวกัน แต่ว่าทางบริษัทได้ทำลักษณะเฉพาะขึ้นมาสำหรับอินทผลัม นะ อินทผลัมหลายๆพื้นที่เนี่ยหลายๆคน นะครับสายพันธุ์ที่ได้ไปเนี่ยนะ ก็จะมีรสฝาดนะครับมีรสฝาดอยู่นะ แต่งรสได้นะท่านผู้ชม ในความรู้เดิม เราบอกว่าเฮ้ยไม่น่าเป็นไปได้แต่ปรากฏว่าผลทดสอบของเราเนี่ย ได้ผลนะครับนะเอาเป็นว่าพอใจอย่างมาก นะใช้คู่กัน ระหว่างชนิดเม็ด นี่ชนิดเม็ดไคโตซานชนิดเม็ดนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับเป็นแบบนี้ ไคโตซานชนิดเม็ด นะครับ แล้วก็ชนิดน้ำชนิดนี้แบบนี้ ก็เราใช้คู่กันนะใช้คู่กัน ในปริมาณที่ตามกำหนดอย่าเยอะเกินไปอย่าน้อยเกินไป เยอะเกินไปเปลืองและก็เปลือง <laughs> พูดอย่างเดียวเปลืองและเปลือง นะครับเอาพอดีพอดีพอมันจะได้ไม่เปลืองนะ1 ขวดเนี่ยบรรจุ1 ลิตร 1,000 ซีซีนะท่านผู้ชม ส่วนไคโตซานชนิดเม็ดเนี่ย1 กระสอบเขาบรรจุ25 กิโลกรัมนะ25 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักของเขาก็นั่นแหละ25 กิโล นะเวลาจะค่าจะส่งไปก็ อย่างต่ำก็ประมาณ200 บาทนะครับผมก็จะบรรจุ เอามาใส่เป็นลังไป นะลังสี่เหลี่ยมไปเนี่ยน้ำหนักก็เยอะหน่อย นะครับในราคาจำหน่ายก็เดี๋ยวขึ้นให้กับท่านผู้ชมได้เห็นกันไปรวมไปถึงชนิดน้ำเนี่ยชนิดน้ำนี่ดีหน่อยนะครับนะใช้น้อยๆใช้น้อยๆแต่ให้ผลเยอะนะครับใช้น้อยๆให้ผลเยอะ นะครับ แล้วก็ราคาจำหน่ายเดี๋ยวผมขึ้นที่หน้าจอนี่แหละพร้อมส่ง จัดให้ท่านไปก็ถือว่าในส่วนที่ผมจะจำหน่ายให้ท่านเนี่ยราคาพิเศษสุดแล้วนะ ราคาพิเศษสุดนะครับ เอาทั้งนี้ทั้งนั้น ไปดูวิธีการใช้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ไปดูวิธีการใช้ก่อน แล้วท่านจะได้รู้ว่ามันง่าย นะมันง่ายและออกมาดีมากๆนะท่านผู้ชมนะ
ซึ่งจะเป็นผลต่อจากรากสามารถที่จะดูดซับอาหารได้มาก ไปปรุงที่ใบทำให้ ใบปรุงอาหารได้มาก ก็จะสู่ให้เกิดผลผลิตที่มากขึ้นด้วย นะครับ ความเข้าใจตรงนี้เองทำให้เราสามารถตอบโจทย์ให้กับพืชได้ทุกชนิด และพืชทุกชนิดก็สามารถที่จะทำให้ออกผลผลิตให้เราได้อย่างคุ้มค่ากับที่เราลงทุนไป นี่แหละครับคือการลดต้นทุน อย่างเห็นได้ชัด
มาดูเม็ดมาดูเม็ดเอาเม็ดให้เห็นหน่อยรูปร่างของเม็ดเขายังไง นี่เม็ดเป็นแบบนี้ มันก็แห้งนะนะคุยนะ
ครับ
นี่
ต่อหนึ่งฝาครับ
กระสอบ1 ต่อ 1 ฝา
ครับ50 ซีซี
50 ซีซีอ๋อนี่นะฝาหนึ่งเนี่ย
ฮะ
ฝานี่เดี๋ยวนะทุย นี่นะทุย
เนี่ย
อ๋อวิธีการ เขาอย่างนี้ก็คือเท นี่คือการผสม หนึ่งลูก หนึ่งลูกต่อหนึ่งฝาหรือสองฝา
ฝาสองฝาก็ได้ครับครับ
สองฝาก็ได้ใช่ไหมหนึ่งลูกนะ
เอาให้เข้ากันครับ
เคล้าให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าคลุกเคล้า วิธีการ เราจะดูยังไงว่ามันเข้าไม่เข้านะทุย
ก็เมื่อกี้เม็ดขาวๆใช่ไหมครับเนี่ยจะเริ่มจะเข้าแล้วครับเนี่ย จะออกสีมันหน่อยนะ
อ๋อ ตอนนี้เริ่มสีมน
ครับ
โอ้แสดงสีมัน แหม วิธีการกระบวนการคือเทคนิค ได้เห็นว่าสีมันเริ่มมนแล้วแสดงว่ามันเริ่มเข้าแล้ว คือเราไม่ได้กำหนดเวลานะจะเคล้ากันประมาณกี่นาทีกี่ชั่วโมงไม่ใช่
ครับ ครับ ไม่ใช่ครับ
ดูด้วยตาเอา
ครับ
อ๋อ ผสมผสมผสม การผสม ใส่นะ ใส่กิโลกรัมวาดรอบๆไม่ได้ติดโคนนะคุณผู้ชม เวลาเขาใส่เนี่ยเขาก็จะใส่เนี่ยตามรัศมีที่ว่าเนี่ยก็โปรยไปโปรยไป อ๋อทำให้ฝอยเลย
ไม่ต้องปล่อยมากนะครับ
ไม่ต้องฝอยมากก็ได้นะ
ครับผม
นี่คือการฉีด
เนี่ยฉีดระดับเนี้ยครับ
อ๋อโปรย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 ไม่ต้องย้ำใช่ไหม
ให้รอบ ครับผม
ไม่ต้องจี้ไม่ต้องจี้โปรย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 โอ้ ฉีดแบบนี้ฉีดแบบนี้ ทุกท่านที่เคารพครับนี่คือสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดๆของเรานะท่านผู้ชม นะครับแดงจัมโบ้อินเดียนะครับจะเห็นว่าลูกนี้ลูกใหญ่ท่านผู้ชมนะลูกใหญ่ครับ ชั่งกันได้ก็40ลูก1กิโลกรัมนะท่านผู้ชมนะครับสีแดงๆแบบนี้ ลูกใหญ่ๆเต่งๆแบบนี้เนี่ยเนื้อของเขา จะไม่แข็งกระด้างนะท่านผู้ชมนะเขาจะกรอบฟูนะครับเอกลักษณ์เป็นอย่างนั้นน่าสนใจก็คือว่าอินทผลัมเนี่ย ผลแก่จัดนะครับแก่จัดเนี่ยนะกรอบฟูหวานสดชื่นอร่อยนะครับเนี่ยคือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะแล้วก็ถ้าหากว่าปล่อยให้สุกนี่โอ้โหเนื้อเนียนนะนี่เห็นไหมท่านผู้ชมครับนะเต่งตึงเต่งตึง นี่แหละนี่แหละนี่แหละสายพันธุ์เด็ดเลยล่ะท่านผู้ชมครับแดงจัมโบ้อินเดียนี่ นะ ปลูกไม่นานนะออกลูกไวท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนะครับ นี่เห็นไหมลูกกันใหญ่ๆแบบนี้สีสันนี่สดใสเลยนะครับนะ ดูแลไม่ยากด้วยนะอินทผลัมเนี่ยท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมลูกใหญ่ๆ นะการันตีเลยครับนะ40 ลูกหนัก1 กิโลอันนี้ดูแลดีๆ <laughs> ถ้าว่าบางท่านบางคนโอ้เก็บไว้เยอะนะถ้าเก็บไว้เยอะลูกเยอะเนี่ยมันอาหารเลี้ยงไม่พอลูกมันก็จะไม่ใหญ่เท่าสายพันธุ์มันนะ นะครับนี่เอาไว้ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะเส้นหนึ่งก็ประมาณ2 4 6 8 10นะครับ สักประมาณ10 ลูก10 ลูก11 ลูกก็พอ เพราะว่าลูกเขาใหญ่นะได้น้ำหนักอยู่แล้วนะครับเนื้อเขาแน่นนะเนื้อแน่นไม่มีกลวง กรอบฟูเลยท่านผู้ชมยิ่งทานยิ่งเพลิน ทานยิ่งเพลินครับความหวานนี่คือความหวานของเขานี่หวานสดชื่นนะครับ มีหลายท่านหลายคนก็ส่งข่าวคราวกลับมาอยู่เหมือนกันบอกว่าเอ๊ะมันหวานสดชื่นนะความหวานนี่ได้เลยล่ะนะครับคือไม่หวานมากจนเกินไปไม่หวานจนแสบคอว่าอย่างนั้นนะผู้ชม ไม่หวานจนแสบคอ หวานแบบกลมกล่อมหวานแบบละมุนหวานแบบสดชื่น นะครับเนื้อของเขากรอบฟูพอกรอบฟูแล้วมันเพลินน่ะยิ่งทานยิ่งเพลิน1 กิโลแป๊บเดียวหมด <laughs> อ้าวนี่ต้นพันธุ์นะผู้ชมนะครับต้นพันธุ์นี่ ตอนนี้จัดจำหน่ายให้ท่านอยู่ตรงนี้นะครับไซส์นี้เลยรุ่นนี้เลย17 เดือนแล้วนะ นี่17 เดือนแล้วต้นสวยๆแบบนี้นะครับต้นสวยต้นใหญ่แบบนี้ส่งตรวจ DNA เป็นที่เรียบร้อยให้ได้รู้เพศกันนะจากแลบของมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลกนะท่านผู้ชมนะครับก็ส่งตรวจกันไป ตรวจเสร็จปุ๊บเราก็นำมาพักต้นไว้ พักต้นไว้เพื่อไม่ให้เฉาท่านผู้ชม ไม่ให้เฉาทำการจัดส่งให้ท่านผู้ชมแล้วจะได้ลงปลูกเลยนะ ไซส์เท่านี้เนี่ยอายุเท่านี้แล้วเนี่ย โอ้ยบางที่เนี่ยปีกว่านี่ออกลูกแล้วนะ บางที่ดินของเขาเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดี นะครับแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยกันได้จังหวะจากโคนที่ดีก็ดีแต่ก็จะประมาณว่าอย่าไปให้น้ำจนแฉะเกินไปตลอดทั้งปีทั้งชาติไม่ไหวนะท่านผู้ชมนะ <laughs> มันจะโตช้านะหลักการของเขาคือให้น้ำบ้างนะครับให้น้ำบ้างแล้วก็มีแห้งบ้างสลับกันไปบ้างพวกนี้นะฮะต้นไม้เขาก็จะได้ สลับสับเปลี่ยนการเจริญเติบโตเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ ขอให้รากเดินนะผู้ชม ไซส์นี้เนี่ยเอาไปลงปลูกเนี่ยพอรากได้เดินในพื้นที่ดีเราจะโตไวกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ที่ขนาดนี้เพราะว่าอยู่ในถุงอยู่นะผู้ชมอยู่ในถุงอยู่นะครับนะ นี่ก็ส่งภาพมาให้เราได้ชื่นชมอันนี้แก่จัดมากๆเลยเนี่ย <laughs> อันนี้แก่จัดมากๆเลยสีเลยเข้มเลยเกือบสุกแล้วนะผู้ชมนะ คือประมาณว่า น้าสุเทพ นะน้าสุเทพค่ายหนองสวงเนี่ยคือเก็บไว้แบบประมาณว่าให้แก่เยอะๆแก่จนจะสุกเลยเนี่ย ก็ไม่ร่วงท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนะครับแก่จนเข้มขนาดนี้แหละก็ไม่ร่วงนะ นี่รู้สึกจะเป็นหลานนะ <laughs> หลานมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยนะครับ เด็กก็ชอบทานนะผู้ชมปกติเด็กไม่ชอบทานผลไม้นะโอ้พอได้อินทผลัมเนี่ยดูสิเต็มมือเด็กเลยนะผู้ชมนะ เต็มมือเด็กเลยนะผู้ชมใช่ไหม สายพันธุ์เด็ดๆแบบนี้แหละท่านผู้ชมก็เลยว่า ท่านที่ ได้ชิมได้ทานสั่งซื้อจากน้าสุเทพไปแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยแต่หากว่าท่านสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรคุยกับน้าสุเทพได้นะครับผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ ผมไม่ได้มีการเตรียม นัดแนะ นะครับคำตอบคำพูดแต่อย่างใดแหละนะคืออยากให้ท่านได้พูดได้คุยนะครับได้พูดได้คุยแล้วก็สอบถามข้อความเป็นจริงกันเป็นอย่างไร นะคุยกับน้าสุเทพนี่คนนี้แหละคนนี้ ท่านอยู่ที่อำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะ อำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับน้าสุเทพค่ายหนองสวงเนี่ยนะใครที่จะพูดจะคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าไอ้เชียนมันโม้เปล่าวะไอ้เชียนมันโกหกเปล่าวะอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับก็คุยสอบถามกันนะทั้งน้าสุเทพบ้างแล้วก็ที่อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรอ่ะอยู่ที่ เจ้าของเขาใหญ่ซีฟู้ดและมีอีกหลายท่านหลายคนบางท่านก็ไม่ได้ส่งภาพกลับมานะไม่ได้ส่งภาพกลับมาไม่ได้ส่งข่าวมาก็ สื่อสารกันไปตามที่หากว่าท่านอยู่ใกล้อยู่ไกลก็พูดคุยกันเองก็แล้วกันนี่ครับ สั่งกันเข้ามาก็จัดกันให้ไปนะครับนี่จัดโปรโมชั่นให้ท่านแบบนี้ท่านก็ชอบสิครับนะ หนึ่งต้นนี่ ต้นละ 1,000 บาทตัวเมีย นะครับ ส่งตรวจ DNA เป็นที่เรียบร้อย ให้ได้ผลให้ได้ผล นะครับให้ได้ผลรู้เพศเป็นที่เรียบร้อยต้นตัวเมียนะครับนี่ นะท่านผู้ชมนะ นี่ ตอนนี้ ในการ จัดต้นเนี่ยเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ความชำนาญ <laughs> บอกตัวเองว่าชำนาญแล้ว นะครับนี่ฮะ เลือกต้นสวยๆให้ท่านไปแหละนะครับ ท่านสั่งเข้ามาเลือกต้นสวยๆไป นะ ต้นสวยๆก็เลยต้นตัวเมียต้นสวยๆจัดไปโคนใหญ่ๆอวบๆนะครับนี่ จัดช่วงโปรโมชั่นให้ท่านไปแบบนี้นะเดี๋ยวจัดภาพให้ดีๆหน่อย นะครับ จัดภาพให้ดีๆหน่อย นี่ นะครับเอ๊ต้นนี้ไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> ต้นนี้ทรงต้นไม่สวยเท่าไหร่นะ ทรงต้นไม่สวยเท่าไหร่ นะครับไม่ส่งนะ ทรงต้นไม่สวยไม่ส่งนะครับ ตัวเมีย คือเวลาที่เราวางถุงเขาเนี่ยมันเอียงไงท่านผู้ชม เอียงธรรมชาติมันเอียงงั้นมันก็เลยต้นก็เลยไม่ตรง ไม่สวยไม่สวย เอาต้นสวยๆส่งให้ ต้นสวยๆส่งให้ท่านไป นี่ ต้นไม่สวยไม่ต้องเอาไป ต้นสวยๆนี่ครับนี่ โคนสวยเลย นะครับท่านผู้ชม ต้นสวยๆโคนสวยๆจัดกันไป จัดให้ท่านไปเลย นี่ครับ นี่ นะ โอ้โห คนใหญ่คนอวบต้นสวยเลยนะครับ จัดให้ท่านไปเลย นี่ตัดไป สวยจัดภาพหน่อยจัดภาพหน่อย ทำภาพให้สวยงาม นะครับโอ้โหต้นใหญ่ สูง ต้นใหญ่ต้นสูงเลย นะครับท่านผู้ชม นี่ ต้นตัวเมียนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ต้นสวยๆก็จะได้จัดส่งให้ท่าน นะ นี่ นะครับนี่ เห็นไหม ต้นใหญ่ต้นสวยแบบนี้นะ คือที่สำคัญคือ ได้ ดูแลพักต้นเป็นอย่างดีท่านผู้ชม พักต้นเสร็จแล้ว นะครับให้ต้นเขาไม่เหี่ยวเฉาอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวเหี่ยวเฉาที่ท่านผมกังวลใจ นะครับนี่พักต้นที่ผมไว้ เรียบร้อยไม่มีเหี่ยวเฉา แล้วช่วงเวลานี้ ช่วงหน้าฝนนะ ช่วงหน้าฝนฝนกำลังดีๆอยู่ด้วยโอ้โหชุ่มฉ่ำดีมาก ชุ่มฉ่ำดีแท้ นะครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่ต้นใหญ่ต้นอวบต้นสวยเลย จัดให้ท่านไปเลยอ้าวราคาพิเศษ โปรโมชั่นเดือน ตุลาคมนี้นะครับ นี่ต้นตัวเมีย โปรโมชั่นเดือนตุลาคมนี้ต้นตัวเมียนะครับท่านผู้ชม ต้นตัวเมียต้นตัวเมียตรวจ DNA สายพันธุ์นี้ สีแดงๆใหญ่ๆอ้าวล่วง <laughs> ร่วงไปเลยเอา ล่วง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  ล่วงแล้วล่วงแล้ว นี่ครับ อ้าวอันนี้นะท่านผู้ชมนะ ล่วงไปแล้วไม่เป็นไรเอานี่ ตั้งนี้เลย นี่ตั้งนี้ นะครับ นี่ตั้งเลย ตั้งให้ดูกัน นะครับเอาธรรมชาติกันแบบนี้ท่านผู้ชม อย่าใช้เทคนิคการถ่ายทำนะ เอาแบบให้เห็นกันเลย เอาแบบนี้เป็นแบบไหนก็แบบนั้น เห็นกันชัดๆจะๆไปเลย นะครับ ต้นใหญ่ๆอวบๆสวยๆต้นใหญ่ต้นสวยแบบนี้เนี่ยโอ้โหเขา ก็ปีกว่าแล้วนี่ ไม่ใหญ่ได้ไงล่ะ นะครับต้นปีกว่าขนาดนี้ไม่ใหญ่ได้ยังไง นี่ ดูซะท่านผู้ชมเอ๋ย ท่านผู้ชมที่เคารพเอาล่วงอีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห โอ้โหล่วงล่วงล่วงไม่ต้องห่วงล่วงก็ไม่เป็นไร คอไม่หักคอไม่หักหรอก นี่ครับ นี่ ให้เห็นกันต้นอวบๆใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ นะ เขียวปีชม ผมเนี่ยใช้ไคโตซานเลยล่ะ เอาว่าสิ่งที่ใช้คือไคโตซานเนี่ย ชนิดเม็ดนะครับ ใส่ไคโตซานชนิดเม็ดไปเนี่ย บำรุงต้นเข้าไปเนี่ยไม่ต้องเยอะนะผู้ชมเนี่ย หยิบเดียว ไม่ถึงกรัม หยิบเดียวพอ ใส่ไป แค่หยิบเดียวเล็กๆเนี่ยใส่ไปเงี้ย แล้วก็รดน้ำ เดี๋ยว เขาก็จะ รากเขาก็จะขึ้นมากินอาหาร นะครับ รากขึ้นมากินอาหาร โตวันโตคืนเลยท่านผู้ชม นะ เป็นอย่างนั้นอ่ะธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้น นะครับ รากกินอาหารดีโตวันโตคือโตไว นี่ ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็น นี่ นี่แหละครับ ได้ต้นใหญ่ๆสวยๆกันไปเลย นะ ต้นใหญ่ๆสวยๆกันไปเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่ เอาไปนี่เห็นไหม โอ้โหรุ่นนี้เนี่ย นะครับ ปีกว่าออกลูกแน่ นี่ฟังเสียงฝนทำท่าจะตกอีกแล้ว <laughs> ต้นใหญ่นะผู้ชมครับต้นใหญ่ต้นอวบต้นสวยเนี่ยได้ใช้ลังใหญ่ส่งให้ท่านไปแล้ว จัดลังใหญ่ไปนะครับ นี่ สายพันธุ์ เด็ดๆนะครับ แดงจัมโบ้อินเดียท่านนะครับ ต้นใหญ่ๆคอนี่เห็นไหมนี่คือตอนนี้ดูทรงต้นดูอะไรไม่ได้หรอกท่านผู้ชม เราเอาวิทยาศาสตร์มาดีกว่า นะใช้ เทคโนโลยีทางการเกษตร นะครับโดยห้องแลบ ของ นักวิชาการมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ได้ตรวจ DNA นะให้รู้ผลกันไป รู้ผล DNA เป็นต้นตัวผู้ตัวเมียแล้วก็จัดส่งให้ท่านไปนะครับนี่ฮะ ดูเลยท่านผู้ชม งดงามงดงามต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ต้นสวย ฟังเสียงดูเหมือนฝนไล่มาเนี่ย <laughs> ถ้าฝนมาต้องแวบเลยนะท่านผู้ชมนะ ถ้าฝนมาก็ต้องแวบกันเลยนะครับ ตั้งให้ชม ตั้งให้ชมตั้งให้ดู มีให้ดูนะครับ นะมีให้ดูก็ ในช่วงเวลานี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ท่านที่เคารพไปเลยนะท่านผู้ชม นะครับ ราคาต้นละ 1,000 บาทต้นตัวเมียนี่ต้นขนาดนี้แหละ 1,000 บาทต้นตัวเมียฝนมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวถ่ายอย่างรวดเร็ว นะต้นละ 1,000 บาท แถมไคโตซานให้1 กิโลกรัมนะต้นละ1 กิโล ใส่กันไป ถ้าซื้อมา2ต้นก็แถมไป2 กิโล3ต้นแถม3 กิโลนะครับ4ต้นแถม4 กิโลนะครับ5ต้นแถม5 กิโลท่านผู้ชมนะต้นละ1 กิโลกรัมนะครับส่วนค่าขนส่งนั้นก็ต้นละ300 บาทนะครับท่านผู้ชม นะถ้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ5 กิโลเนี่ยก็เอาค่าส่ง300 บาทพอนะ ขออภัยไม่5 กิโล5ต้น5ต้น เพราะว่าลังหนึ่งค่าขนส่งก็ประมาณ 300-400 บาทประมาณนี้แหละ 300-400 บาท ก็จะได้ ในส่วนที่เกินไปกว่านั้นเดี๋ยวผมจ่ายให้ท่านไป นะนี่ผมแถมนะท่านผู้ชมนะ ผมแถมให้ ต้นละ1 กิโลกรัมเอาไปใช้เลยนะครับแต่ว่าตอนที่นำไปเนี่ยแรกๆเนี่ยผมขอรบกวนท่าน ผูกรวบใบไว้ให้ผมก่อนนะท่านผู้ชม นะครับการคายน้ำสักเดือนหนึ่งค่อยปล่อยนะท่านผู้ชม สักเดือนหนึ่งค่อยปล่อยเดี๋ยวต้นเขาจะได้โตอย่างรวดเร็วโตวันโตคืนเลยนะ เน้นย้ำกันอย่างนี้นะครับอันนี้คือแถมจัดแถมกันไป ยังไม่ต้องซื้อ ต้นละ1 กิโลกรัมนี่ประมาณนี้แหละประมาณถังหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยประมาณถังหนึ่งนี่แหละเดี๋ยวผมใส่ถุง แล้วก็ใส่ลังส่งไปให้ท่านนะครับพร้อมกับต้นเลยนะครับแถมกันไปตามนี้นะครับ